สวัสดีครับอ่ามาพบกับโจดีครับอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอ่าผมมีพามาติดตามผลผลิตอีกเช่นเคยนะครับ ที่บ้านน้องเหยาวนะครับตำบลหินหาวอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอ่าอยู่กับคุณแม่นะครับ ให้คุณแม่แนะนำตัวเลยครับ
จ้าแม่คุณแม่สกุลแซนซี่มาจ้ะใส่ข้าวโพดพันธุ์ดีครับนี่นะคะ น้ำหนัก ปริมาณเพิ่มขึ้น
อืมปีนี้
ปีก
ใช้ไปจะหุ้งก่อนนะประมาณหุ้งหุ้งครึ่งเออหุ้งครึ่งนะครับ
ทุ่งครึ่งประมาณทุ่งครึ่งนะจ๊ะ
อ่าครับ ปีปีที่แล้วนี่ใช้พันธุ์อื่นมันบ่
จ้าใส่พันธุ์อื่นน้ำหนักมันบ่ได้น้ำหนักจ้ะแล้วก็บ่ได้ไล่
ครับ อืมได้ ครับผลผลิตได้จักตันครับ ปีที่แล้วนะ
ได้สี่ตันจ้ะ
โอ้ได้สี่ตัน แต่ว่าปีนี้เปลี่ยนมาใช้
ดีครับจ้ะ
ดีครับเก้าเก้าเจ็ดเก้า
จ้ะดีครับเก้าเก้าเจ็ดเก้า
ได้ ผลผลิต
ได้ ห้าตันเก้าจ้ะ
อืมก็ถือว่าเพิ่มขึ้นหลายเนาะครับนะ
จ้ะ
อ๋อประทับใจบ่
ประทับใจจ้ะคันถ้ามันบ่แรงนี่มันอีได้หลายกว่านี้จ้ะ
เออครับ ครับผมเออโอเคครับถือว่าประทับใจกับดีครับเก้าเจ็ดเก้านะครับ
จ้ะใส่กับเก้าเจ็ดเก้านี่แหละค่ะดีเยี่ยมจ้า
อืม ครับผม